คนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ คนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ดวงดีมากนะคะ ดวงดีมาก เงินมาเต็มเลยนะคะ การเงินมาเต็มเลยนะคะ การเงินโชคลาภลอยมาเต็มเลยนะคะ มีแต่เงินทั้งนั้นนะคะ คนราศีเมถุนนะคะ คนราศีเมถุนช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น คุณมีโอกาสได้เงินก้อน มีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางจะได้โชคได้ลาภนะคะ การเงิน เงินทั้งนั้นเลยนะคะที่เข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ สิ่งที่ต้องระวังระวังในเรื่องอารมณ์คำพูดอย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ ระวังมีปัญหาเรื่องการเงินกับคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวนะคะ ในเรื่องของการงานการงานค่อนข้างดี มีโอกาสได้รับเงินเดือนเพิ่มนะคะ มีโอกาสได้ปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งนะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากการทำงานนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ระวังจะมีคนมายืมเงินนะคะ อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณ มีเงินเยอะก็คิดมากนะคะ มีเงินน้อยก็คิดมากนะคะ แต่ตอนนี้เงินคุณมีเยอะมากและคุณก็คิดเยอะด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางเจอคนที่ใช่คนที่ชอบ คนที่ถูกใจนะคะ เข้ามานะคะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ ระวังมีปัญหาทะเลาะกัน ระวังเรื่องอารมณ์และคำพูดอย่างหงุดหงิดนะคะ แต่ไม่มีอะไรน่าห่วง คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ ทะเลาะกันก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ โชคลาภการเงินดีมากนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น เงินดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะคือ สื่อนำโชคของคนราศีเมถุนนะคะ ภายใน 15 วันนี้ คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณ สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ 1 110 นะคะ 110 แล้วก็ 19 นะคะ 110 แล้วก็ 19 ขอให้คนราศีเมถุนโชคดีร่ำรวยค่ะ